ครับก็กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ไม่รักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวมวยมันวันพฤหัสนะครับ วันนี้ก็โอเคศึกเชฟบุญธรรมก็อร่อยดี นะครับ มาวันนี้นะครับก็เป็นคิวของเสี่ยโบ๊ทนะครับมวยมันวันพฤหัสนะครับ มีสองช่วงนะครับ ช่วงแรกก็ช่วง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่นะครับช่องยี่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกานะครับ ที่สนาม เวทีนานาชาติรังสิตนะครับ ก่อนจะไปก็ฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนนะสโบเบ็ดสามห้าเก้านะครับเว็บแทงมวยออนไลน์เดียวสเต็ปนะครับออกตัวบังทุนจบที่เว็บเดียวเลย การเงินมั่นคงถาวรครับเบิกถอนได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง แอดไปเลยนะครับมีแอดนำหน้านะครับแอดสามห้าเก้า เอส บี โอ บี อี ที ครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ตรงที่คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนขึ้นไปดูสองช่องครับวันนี้สองช่วงนะครับ อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงของททบห้านะครับสองทุ่มยี่สิบนะครับ อ่ะมาไปกันช่วงแรกครับ คู่แรกนะครับร้อยปอนด์ร้อนวิชา เหนือพยัคฆ์เสน่ห์ทัวร์ เสน่ห์รักทัวร์นะครับ พบกับเจ้ารักพระจันทร์หลังพระจันทร์แกลเลอรี่นะครับ ร้อยปอนด์ร้อนวิชาครับ เหนือพยัคฆ์นี่ประเภทครบเครื่องหมัดศอกคมนะครับมวยทางมวยมวยค่ายนี้รู้สึกจะเป็นค่าย ทางใต้มั้งนะเสน่ห์รักเนี่ย นะ ส่วนผู้ต่อกรนี่รังพระจันทร์แกลเลอรี่นี่ก็ไม่ต้องสืบเลยไม่ต้องเหลาอะไรมากมายครับคู่แรกเปิดหัวจัดไปที่รักพระจันทร์เหนือหลังพระจันทร์แกลเลอรี่ครับอ่ะ มาถึงคู่สองครับร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับ ชาติอนันต์อภิชาติมวยไทยยิมนะครับ พบสุรศักดิ์ครูดามยิมนะครับ เจ้าชาติพยัคฆ์โอ้ยเจ้าชาติอนันต์นี่ อภิชาติมวยไทยนะครับร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับหรือว่าชื่อเก่าของเขาก็คือเจ้าชายเล็ก นายกป๊อตกบินบุรีนะครับหมอนี่หากินแถวปราจีนแถวภาคตะวันออกจันทบุรีนี่เนี่ยเวทีเสียปุ้มเคยไปดูไอ้เนี่ย ไอ้ชาติไอ้ชาติอนันต์รายนี้เก่งไอ้ชาติอนันต์เนี่ยหรือเมื่อก่อนมันชื่อชายเล็ก นะ หากินดูแหละโซน อีสานใต้ ตะวันออกนี่แหละนะครับ มันขวางหน้าดีนะ สูงยาวนะครับขวางหน้าดันเสียบ เออครบเครื่องอ่ะนะ ส่วนเจ้าสุรศักดิ์คูดามยิมนะครับหรือว่าสอทวีวัฒน์เดิมนะ หมอนี่มันได้แชมป์อะไรอ่ะ รู้สึกจะได้เป็นแชมป์อะไรอ่ะ ได้แชมป์มีมีได้แชมป์อะไรเนี่ยสักอย่างนะ ประเภทบูดุดันนะ หนักแรงนะครับครบเครื่องนะครับ อืม มองเกมการชกแล้วเจ้าชายเล็กหรือว่าเจ้าชาติอนันต์นี่ไม่ถึงครับถึงเพอเพอถึงน็อกวันนี้นะช่วงแรก จัดไปที่สุรศักดิ์คูดามยิมครับเบื้องต้นเป็น อีพออีแม่เด็ด เป็นโคตรอีพ่อโคตรอีแม่เด็ดไปเลยนะครับ ช่วงแรกนี่แหละมีตัวเดียวนี่แหละ อยากได้เท่าไหร่ก็เอาสุรศักดิ์นี่ถึงน็อกบอกไว้ก่อนถึงน็อก สุรศักดิ์ครูดามยินนะครับหรือว่าสทวีวัฒน์นะครับทีเด็ดประจำ ประจำภาคประจำช่วงนี้ ช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับ มาถึงคู่รอง หนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ พบกับเจ้าสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับ ขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือว่าหนุ่มพรเทพ ยอดมวยพลรัฐนะครับตัวเดียวเดียวกันเนี่ยของดีจากสุรินทร์รายนี้นะครบเครื่องนะครับ ตายครบเครื่อง นะ บูได้หมุนได้นะ ส่วนสิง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 ห์เพชร เดชสิงห์ใต้เนี่ยก็เดชสิงห์ใต้ก็นู่นแหละมั้งแถวแถวชุมพรใช่ไหมนะน่าจะเป็นคนชุมพรนะครบเครื่อง หลากหลายนะครับ ปลายมั่นคงลายนี้ แหมทำให้ถือว่าเป็นมวยคนจัดนี่ เต็งจ๋าเลยสิงห์เพชรเนี่ยตัดไปสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับ น่าจะผ่าหน้าเสือไปได้นะครับ ผ่าเจ้ามือไปได้ มาถึงคู่สี่คู่เอกครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับโดยเจ้าแดนสยามคูดามยิมครับต่อให้เจ้าฉัตรเพชรสองปอนด์เลยทีเดียวโอ้โห เก๋านะมึงไอเด่นแดนสยามนี่เก๋าจริง เล่นทีไรโอ้ยกระเป๋าแฟบตลอดเลย แดนสยามคูดามยิมหรือว่าอโยธยายิมนะครับ ซ้ายเจอซ้ายอ่ะ เจ้าแดนสยามนี่เป็นซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับดักเสียบ ดักแทงดักโต้หนักๆส่วนเจ้าฉัตรเพชรนี่ก็ออกสอตัวตรงปลาจีนนี่แฝดผู้พี่ของเจ้าฉัตรพลอยเนี่ย ของดีจากฉะเชิงเทราลายนี้ก็ซ้ายเหมือนกันนะครับซ้ายจังหวะครบเครื่องนะครับหากินเลาะข้างเครือกข้างเคียกข้างแผงไปเรื่อยๆนะครับ ฉลาดหลักแหลม ไอ คิว เป็นเลิศนะครับ แหม สองปอนด์นี่ผมอยากจะลองเลยแหละ ลองไปพี่น้อง ได้ขายแน่นอน สองปอนด์นี่มันน่าจะมีผลนะเกือบโลนะ โลหนึ่งก็สองจุดสองอะ ลองไปฉัตรเพชรครับ ทำมาค้าขายคู่นี้ มาถึงช่วง ศึกยอดมวยช่องห้านะครับทางททบห้ากฎหมายเลขหนึ่งนะครับนะ อ่ะ ก่อนจะถึงช่วงนี้ก็ฝากถึงผู้มีคุณก่อนนะเหมือนเดิมนะครับสโบเบ็ดนะ ไม่มีที่กิมไม่มีที่แทงครับนะ กดไปเลยครับแอดเข้าไปก่อนมีแอดนำหน้าแอดสามห้าเก้า เอส บี โอ บี อี ที นะครับ จะลงลิงก์ไว้ตรงตรงคลิปที่โพสต์เหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยฝากไว้ในอ้อมใจด้วยครับผู้สนับสนุน มาถึงคู่แรกนะครับคู่หนึ่ง ช่วง ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้ากฎหมายเลขหนึ่ง ร้อยหกปอนด์ครับชัยมงคลสารฝันกีฬานาทวี พบแบงค์สิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ เจ้าชัยมงคลสารฝันนาทวี อำเภอนาทวีนี่มันก็อยู่จังหวัดไหนอะนานาทวีชุมชวีนาทวีชวีชุมพรนะน่าจะเป็นชุมพรนะ ค่ายนี้ก็คงจะเป็นค่ายใหม่ คงไม่ใหม่มั้งทางภาคใต้นะ พบกับเจ้าแบงค์สิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ เจ้าแบงค์นี่ก็ ขอค่ายเดียวกันครับ เจ้าโฟวิวแหละ อยู่ด้วยกัน แม่เอาไปที่มวย คุณพี่เจริญทรัพย์สิทธิ์เกียรติบัญช่องดีกว่า คู่แรกนะ อ่ะชอบแบงค์เจริญสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับอยู่กับเอฟโฟวิวคงจะแข็งแรงดี ร้อยหกปอนด์ มาถึงคู่สองครับร้อยสิบเก้าปอนด์ โยธาริศสิทธิเพชรยิสิทธิเพชรดีนะครับ หรือว่าเจ้าเมืองไทยเล็ก นะ เจ้าเมืองไทยเล็กทอโคกสีโปรโมชั่นเดิมของดีจากกาฬสินธุ์อะไรเนี่ย นะ หากินแถวเมกะไฟแถวนี่แหละไอเนี่ยไอเมืองไทยเล็กเนี่ย หรือว่าเจ้าโยธาริศเนี่ย ต่อยเก่งอะไรนี่เปิดเกม สูงยาวนะครับ ครบเครื่องนะครับเขาแหลมแทงเก็บนะครับดักเสียบดักแทงโอ้ดักโต้ได้งาม ส่วนเจ้าเพชรมงคลสารฝันนากีฬา ฝันสารฝันกีฬานาทวีก็ ไม่ใต้ตัวนี้ไม่เคยเห็นบอกตรงไม่เคยเห็นจริงนะ ไม่เคยเห็นก็คือไม่เคยเห็นนะ เนี่ยไอโยธาริศนี่เคยเห็นอยู่แม่กไฟเนี่ยจัดไปคู่สอง โยธาริศนะครับ มาถึงคู่สาม นะครับ เป็นการแก้มือของเจ้าฟ้ามีชัยดาบรันสารคามครับโอ้โหวันนั้นถ้าไม่โดนนับก็อาจจะ เป็นเรื่องเป็นราวยาวเหมือนกันนะ เพราะว่าเกมยาวนี่เจ้า เพลงเข่าของเจ้า ฟ้ามีชัยเนี่ยน่าจะเอากินได้นะครับ ล็อกลัดเพลงเข่าเหมือนกันไอ้นี่ก็ไอ้พร้อมรบก็เข่าร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับพร้อมรบสีโอปอนด์นะครับหรือว่าเจ้าช้างเผือกสอคณิตสอน อของดีจากกทมเด็กเทพเด็กเทพนะครับ เขาล็อกลัดมัดตีนะครับผู้เคยชนะมา เคยชนะมาได้นับแปดวันนั้นนะ ได้นับแปดนะครับ ส่วนเจ้าฟ้ามีชัยดาบรันสารคามหรือว่าชอชานเดชเดิมนะ หมอนี่ก็เป็นเข่าด้วยกันนะ เขาบู๊เข่าวันนี้นะ เตะต่อยปั้มตีดีนะครับ วันนี้ ชอบไปที่ฟ้ามีชัยดาบรันสารคามครับ ถ้าไม่ได้นับแปดวันนั้นนะ เกมยาวกินวันนั้น เอา ชอบฟ้ามีชัยครับคู่สามคู่รอง คู่สี่ร้อยยี่สิบห้าปอนด์ เข็มเพชรพุ่มพันม่วงนะครับพบเก้าฉมวกเพชรอโยธยาไฟยิม ร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับ เจ้าเข็มเพชรนี่หรือว่าเข็มเพชรวอภัยอนันต์เดิมอ่ะพุ่มพันม่วงอ่ะ ของท่าน สุภทัศน์พุ่มพันม่วงนะครับของดีจากชลบุรีนะครับ แต่ไอ้เข็มเพชรมันอยู่สุรินทร์นะ อยู่สุรินทร์มันไปซ้อมอยู่นู่นแหละพุ่มพันม่วง สูงยาวนะครับขวางหน้าดันแทงเสียบนะครับหมอนี้นะ ส่วนเจ้าฉมวกเพชรอโยธยาไฟยิมหรือว่าเจียด เจียดกษัตริย์ศึกเออเจียดกษัตริย์ศึกเดิมอ่ะ อันนี้ก็เข่าเหมือนกัน เข่าในเหนียวโอ้โหแม่งมวยไปมวยวันนี้มีแต่มวยเข่าล้วนๆเลยพี่น้องเอ๋ย เออมวยเสียบดสองช่วงสองช่องเนี่ยเออเข่าล้วนๆเลยนี่หว่า อืม นะจัดไปเข็มเพชรพุ่มพันม่วง ของท่านสุภทัศน์นะครับจัดไป อ่ะช่องนี้นี่จะเป็นทีเด็ดก็มีคงจะเป็นเจ้าเข็มเพชรนี่แหละนะ เข็มเพชรพุ่มพันม่วงนี่แหละนะ สูงสูงยาวๆขวางหน้าเสียบๆดีนะครับ ส่วนเจ้าไอ้ทีเด็ดช่วงแรกนะ ช่วงแรกนี่ไม่ต้องไปฟังใครละไม่ต้องไปนั่น ออก เดินเท้าขวาออกจากบ้านไปพร้อมแล้วก็ไปแล้วก็ไปนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยก็จัดเลยทีนี้ใครอยากลองเท่าไหร่ก็ลองมา ใครอยากลองเท่าไหร่ก็ขวามาขวามาช่องแรกช่วงแรก สุรศักดิ์ครูดามยิมเนี่ย บอกไปเลย อยากจะลองกี่บาทอยากจะลองเท่าไหร่บอกมาอยากจะต่อเท่าไหร่ใครถ้าสมมติเป็นรองเนี่ยโอ้ย แซบแซบหลายครับถ้าเป็นเป็นรองมันไม่เป็นเป็นรองหรอกไอ้สุรศักดิ์เนี่ย เลดเลดผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะเลนเป็นเรื่องสิ่งสมมุติ ผมไม่ชอบเลดอ่ะผมเอาตามตาผมเนี่ย มันต้องมีผลมั่งนิดหน่อยแต่ว่า มันก็ดีต่อการลงทุนนะเลด เป็นรองก็ต้องลองเป็นต่อก็ต้องต่อครับสุรศักดิ์ครูดาบยิมหรือว่าสอทวีวัฒน์ลายนี้นะ สกอร์ต่ำซื้อไว้ด้วยนะครับเผลอๆน็อกคู่นี้ คู่สองช่วงแรกสิบแปดนาฬิกา อ่ะ อยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุนนะครับ บัตรมวยเสียโบสนี่บอกไว้ก่อนนะ พลิกพลิกดีนะ ขวัญใจท่านรองเลยอ่ะ เออ <laughs> นะอย่าประมาทอย่าชะล่าใจนะครับอยู่ตัวดีอย่าลืมบังทุนนะครับ อย่ากึ่งจึงกังจังนะครับเดี๋ยวหงายทวนนะครับนะอยู่ตัวดีก็อย่าทำเป็นกึ่งจึงกังจัง บังไว้มั่งนะครับเงินทองยิ่งหายาก อ่ะ รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย สวัสดีครับ